สวัสดีไหมเนี่ยไม่ต้อง
ได้เลยสลามอะลัย
ทุกคน ที่มาในงานของ ไม้หนึ่ง ไม้หนึ่ง ซึ่งเป็นลูกหลานของ ยายคนหนึ่ง ที่ยายรักเหมือนลูกหลานเพราะว่า เขาเป็นคน ที่ต่อสู้ เพื่อให้ประเทศชาติ ได้เป็นประชาธิปไตย เพื่อให้โลกได้รู้ว่า คนที่ไม่ดี รังแกประชาชนคนไทยด้วยกันเอง ไม่คิดว่า เป็นมนุษย์เหมือนกัน ไม่คิดว่า คนที่สร้างความดี คือเป็นคนที่ทำให้ประเทศชาติเจริญ ทำให้ลูกหลานคนไทยทุกคนเจริญ แต่พวกจังไรอัปปีพวกนั้น มันไม่ได้คิดแบบนี้ มันคิดว่า คนพวก ที่เป็นลูกหลานประชาธิปไตย ทุกคนของยาย คือพวกลากหญ้าพวกขยะที่มันคิดจะกำจัด คนดีคิดกำจัด คนชั่วชาติ อยู่คาโลกได้ยังไง อยากจะขอร้อง ให้หน่วยทหาร พวกที่ดูแล ไอ้กปสน่ะ จับมันได้แล้ว คนดีตายหมด คนอัปปีอยู่นอกประเทศ ก็ไม่ให้ไปอยู่ให้มันอยู่ลกอยู่ในประเทศไทย ทำลายคนไทยคนไทยที่มีความรักชาติรักพระมหากษัตริย์เทิดทูนชาติเทิดทูนพระมหากษัตริย์แต่พวกมันคิดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ประชาชนต้องการให้ประเทศชาติดี แต่มันคิดทำลายคนดีไปหมด เสื้อแดงมันคิดทำลายทุกคน ขอร้องเถอะ ไอ้เทพเอ้ย ไอ้สัตว์นรกที่โกนหัวน่ะ ได้ไหมว่าได้ไหม ฮะ
เบา
เอาพูดเบาๆนะไม่แค้นแล้วมันพูดดังอ่ะเพราะงั้นไม่อยากให้มาพูดไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า พูดตรงๆว่า ที่พูดดังไปนี่ไม่เป็นไรอ่ะหลานไม้หนึ่งคงได้ยินว่ายายแค้นขนาดไหน คนเรา มันต้องรัก ลูกหลาน มันต้องสร้างคนไทย ให้อยู่ดูแลประเทศชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่นี่มันไม่ได้คิดอย่างนั้น มันคิดทำลายทุกคนที่เป็นคนดี อยากจะรู้นัก ไอ้อิสระทั้งหลาย องค์กรอิสระทั้งหลาย แล้วพวกที่มีอำนาจอยู่ข้างหลัง ที่คิดจะทำลายอำมาตย์ อำมาตย์ที่ว่าแก่แล้วจะตายพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้แล้ว ไม่น่าจะ มีอำนาจไม่น่าจะคิดยึดอำนาจน่าจะปล่อยให้เด็กรุ่นหลัง ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติมั่งสร้างคนให้เป็นคนดีมั่งแต่นี่ไอ้นักวิชาการที่ไม่คิด ที่จะสร้างคนไทยให้เป็นคนดีให้ลูกหลานเป็นคนดีเยาวชนเป็นคนดีมันคิดจะทำลายคนดีให้หมดประเทศแล้วมันจะได้ครองอำนาจเพราะงั้นพวกเราอย่ายอม ขอให้ช่วยกันตื่นตัวกันให้มากแล้วยายขอร้องอีกอย่างนึง พวกที่ไปชุมนุมกับไอ้พวกเทือกเทกนั่นน่ะ ขอให้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจเปลี่ยนกายทุกสิ่งทุกอย่างหันกลับมาดูคนเสื้อแดงว่าเขามีความรู้สึกกับประเทศชาติยังไงเขารักประเทศชาติยังไง ให้กลับมาช่วยกัน รักษาประเทศชาติเอาไว้ไม่ต้องไปนั่งคู่ไปช่วยพวกมันทำลายประเทศชาติเศรษฐกิจล่มจม แล้วต่อไป ประเทศชาติ ใครจะปกครอง ขอร้องทีเถอะ ไอ้พวกที่คิดจะมาปกครองประเทศชาติ ขอให้คิดไปปกครองพวกมันให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะมาสร้างประเทศชาติพวกมึงทำตัวให้ดีซะก่อน ยังไงก็ขอร้องหน่อยนะ แล้วขออนุญาตนะขอโทษด้วยทุกคนที่ชายต้องพูดไปรุนแรงเพราะความโกรธ โกรธมากๆที่ทำลายคนดีไปทีละคนสองคน แล้วนี่คิดจะทำลายใครอีกขอให้เลิกเถอะ คิดกลับตัวกลับใจสมัย หันมาดูแลลูกหลานของคนไทยให้เจริญต่อต่อไปดีกว่านะ แล้วก็ขอให้ทุกคนจงสานต่อไปเลยอย่าถอยสู้ต่อไปสู้จนกว่าเราจะได้ประเทศชาติกลับมาในระบอบประชาธิปไตยนะจ๊ะทุกคนขอขอโทษด้วยนะจ๊ะถ้าพูดอะไรไปที่รุนแรง แต่บอกตรงๆยายแค้นมากเสียใจมาก ขอโทษจ้ะ
โอเค <laughs> ก็ <laughs> ก็ให้คุณยายนะยายบำรุงได้ พูดกับพี่น้องก็ ใส่เต็มที่เลย <laughs> ต้องกราบขออภัยพี่น้องครับคุณยายแกอัดอั้น อัดอั้นตันใจมากเลยครับก็เลย ต้องให้ระบายกันหน่อยเนาะครับ